อ๊าดพี่น้องพูดนะ โอ้โดดดงๆพี่น้อง อ๊าดพูดนะ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวศรีสะเกษมื้อนี้ พาพี่พาน้องมายามกุ้งครับคือเก่าครับพี่น้องครับ มาแต่เช้าๆเนี่ยพี่น้อง แดดบ่ทันออกอยู่ ยานมันออกเบิด มาสวยหลาย ครับก็สิมีหมู่ ป๋าเพิ่นมาหา วานหงวานแหเนี่ยพี่น้อง ก็ต่างคนต่างหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ แต่เช้าๆครับพี่น้องครับ เอาหลังแหลกพอแล้วถึงแล้วพี่น้อง เอายามหลังแหลกกันเลยพี่น้อง <coughs> เห็นไหมเนาะ คือส่ง ขึ้นเขื่อน พัดหินเหงื่อออกพี่น้อง แต่หินเหงื่อเขานี่ว่า หลางยากพี่น้อง เอาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องครับ หลังแรก เปิดพี่น้อง บ่หน่อยหนาเลยบาทหนึ่งบาทหนึ่งพี่น้องครับ คนนะ เปิดโถ หลังแรกแห้งมันครับบาทละครึ่งโลพุ่นแล้วเนี่ย เอาไปหลังต่อไปครับพี่น้องเปิดสี่หลังพี่น้องครับ ครับตุ่มไอ้ตุ่มสีทางตุ่มเขียวๆพี่น้องแล้วสีเขาบ่เขาตุ่มแนวเนี่ย ไปพี่น้องหลังสองครับอ้าโถ โอ้ยพี่น้อง ไปไปพี่น้อง อ่าหลังสองพี่น้องครับ พอได้บ่ โอ้โหหมื่นซะเนาะฟังสั้นแท้ๆเลยพี่น้อง เสียบไป ลักไว้ยัน ลอยหาย เอาเป็นไง หลังสอง สิมันขึ้นหลังแหลกบ่ ปัดเหงื่อออกก่อนพี่น้อง ไล่น้ำไล่ยังออก ถอดลัก ไล่เหงื่อเหงื่อออกพี่น้อง เอา ลุ้นเบิ่งพี่น้องครับ หลังสองเป็นไหน ต้องสั้นมึงสิพี่น้องให้มันเลียนลงทางเดียว อ๊าดพี่น้องพูดนะ เอาจูนพูนพี่น้อง โอ้ อ๊าดโถ แต่ละดอกพี่น้องครับ หลังสองครับ มันมันพี่น้อง ไปขออนุญาตเก็บครับไปหลังสามหลังสี่ เบิ่งที่เลยพี่น้อง เอ้ย ไปไปไป รุ่นหลังต่อไปพี่น้องโอ้ หน่อยที่ไหนเลย ไอพี่น้องครับ หลังสามครับพี่น้องครับ พี่น้องคนพันมายามมองมันอยู่ เป็นไดหลังสามนี่ หอยหน่วยใหญ่ดีครับพี่น้อง พี่ขึ้นมาไข่พอ เอ้าพูด สองหน่วยโค้มกันอยู่ เอาหลังสามพี่น้อง โอ้หอยเข่า เห็นแล้วหน่วยสองหน่วย โอ้ บ่หลายปานใดพี่น้องครับ เรียกว่าบ่คือปานใดหม่องนี้ บ่หอยหลายบ่หอยกวนมันหลาย แต่ก็พอได้อยู่ครับ พอได้กินอยู่ เขาแต่บักหอยพี่น้อง ไปอีกหลังหนึ่งครับ เอาไว้ก่อน ไปอีกหลังหนึ่งบัด นี่ตุ่มสิ่งหน่อยๆเขียวๆมาหวังว่า ถือบูบูพี่น้อง เอา หลังนี้เป็นไง โยนหญ้าขึ้นไป ลงมาฟัง ถือ ตะไคร้ถือกันนี่เพิ่น ล้างออกดีๆพี่น้อง เอาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องหลังสี่ สุดท้ายเป็นไง โอ้โดดดงๆพี่น้อง อ้าพุ่นนะ บางทีละพี่น้อง อ้าดอกนี่วะ คักคักคักพี่น้อง นั่นนะ โอ้คักคักคักพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ้งพี่น้องครับ โอ้คักอีหลีดอกนี่ ตุ่มสิ่งก่อนพี่น้อง มงไอ้ ที่เขาเฮ็ดแบบ ตะแกรงเขียวนะพี่น้อง คือคือบ่นี่ โอ้บ่ค่อยเข่าหรอกพี่น้อง โอ้เข่าหลายอีตัว ว่าปันใดพี่น้องครับ เอาเอา แต้มคือเก่า เดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งครับ <coughs> ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวสรุปยอดให้พี่ให้น้องเบิ่ง สี่หลังพี่น้อง หลังแรกพี่น้องครับ ถืออีหยังหน่อย หอยตัวนี้ หลังแรกพี่น้องครับ โอ้มีแต่กุ้งไว้ต่อยเลย อืม บ่หอยเก็บถิ่มเด้อพี่น้องบ่เอา แล้วบ่หอยบ่เข้านี่ได้หลายกว่านี้อีกพี่น้อง บ่หอยกวนมัน หลังสองครับ มีแต่คักๆเลยเลยพี่น้อง ปาด สองหลังพี่น้องครับ หลังสามพี่น้อง ตัวนี้มีแต่บักหอย แต่ก็ถืออยู่ดอก นี่ยินมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถือคักอยู่ แต่ว่าก็ได้ เอาหลังสุดท้ายพี่น้องครับ เบิ่งที่แล้ว เครื่องคู่พี่น้อง สี่หลังโอ้เหลืออยู่ที่เด็ด ที่เด็ดพี่น้อง ถืออยู่แต่ว่าปันไดตัวนี้ เครื่องคู่พี่น้องครับ อืม มันหมานพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สาก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าคลิปในยังพบพอกันใหม่เด้อ ผู้ใดพี่น้องที่เขามา ชมมาติดตามบ่าวอ๋องบ่าวศรีสะเกษก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้สาก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้ายังพบพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ เครื่องคูพี่น้อง เครื่องคูคือเก่าครับ เอา เออโดดดงๆพี่น้องมาเอาเด้อพี่น้องครับ เครื่องคูครับพี่น้องครับ มันมันพี่น้องครับ